งานประกวดควายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบ่ได้อยู่ไสไกลครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน นี่ก็เป็นปีที่สามแล้วครับที่งานประกวดควายได้จัดขึ้นมา ทุกๆ ปีที่จัดขึ้นความยิ่งใหญ่สิเพิ่มขึ้นเสมอครับ แค่มื้อเปิดงานกะโคตรอลังการ จากขบวนแห่ของชาวพี่น้องอำเภอทุ่งฝนพร้อมใจการจัดขบวนแห่ตามเอกลักษณ์ของแต่ละตำบล มีขบวนให้เบิ่งถึงหกขบวนเลยครับ ลองเบิ่งคลิปให้จบเลยครับ เป็นหยังผมคือบอกว่างานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย งานนี้คือศูนย์รวมความบันเทิง ความม่วนซื่นโฮแซวของพี่น้องบ้านเฮา นี่เป็นงานชิงถ้วยพระราชทานนะครับ งานที่จัดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนของทุกปีครับ ซึ่งนี่เป็นปีที่ สาม แล้ว เป็นงานที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่อง ในงานนี้มีควายทุกแบบให้เฮาได้เห็นครับบ่ว่าจะเป็นควายแคระควายสูง ควายใหญ่ ควายน้อย ควายพ่อพันธุ์ ควายแม่พันธุ์ นับมูลค่าควายในงานนี้บ่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท พวกน้ำเชื้อควาย อุปกรณ์ปศุ